ผีพ่อใหญ่ด่างก็ให้ให้บาด ไผไปอยู่วัดนั่นขี้ข้านแน่ผีพ่อใหญ่ด่างแก้ขาโลด บีบข้อหลวงปู่ซ่าตัวหลวงปู่ซ่าไปอยู่ใหม่ๆอ่าไปอำเพิ่นละบีบข้อเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าเอ้ากรรมเคยตายย้อนผีตายโลดเพิ่นว่าเพิ่นก็เข้าสมาธิถอดจิตออกมายืนเบิ่งนะออกมายืนเบิ่งเบิ่งผีบีบหุ่นเพิ่นน่ะนะ เพิ่นก็มายืนทั้งหลังผีผีผีก็บีบข้อต่อต่ออยู่ หลวงปู่ซ่าถอดจิตออกมายืนทั้งหลังตายแล้วบอกบุย ผีก็ตื่นเพราะผีคือกัน ผีเลยย่อมบาดนี่ย่อมเพิ่นก็เลยบวชน้ำเพิ่น ใหญ่อาตมาไปอยู่นั่นบอกโอ้ยดึงหอดโปรตีนแล้วกังเว้น เจ้าหู้บ่สองมือนอนบ่ได้ใหญ่ มันสินอนได้จังไดเราวัดหนองประพงเพิ่นบ่ให้นอนน้ำกัน กุฏิองค์ละหลังพูนพุ่นสามร้อยห้าสิบไร่ขึ้นเบิ่งเอา ปลาบักหลายนั่นไง เรากุฏิแต่ละหลังนั่นทั้งในป่านั่นบ่ให้ใส่ไฟฟ้าให้ใส่แต่เทียน เอาขึ้นเบิ่งว่าถูกซ้ำใดเอาฮ้อนๆจังซี่เด้อบ่มีดอกพัดลมใหญ่ ฮ้อนจังซี่บ่มีดอกพัดลมบัดนี้ไฟฟ้าก็บ่มีโอ้ยใหญ่เอ่ยเฮ็ดจังใด เอาจากมวลต่อมวล เอ่อจากหมู่หลาย จากผู้รักผู้ใหญ่ย่องเฮาจากผู้รักผู้ใหญ่ให้รางวัลเฮาผู้สาวให้รางวัลเฮามาอยู่กับบวชมันคนละโลกเลย นั่น ใหญ่อาตมา พอเขาไปอยู่ในวัดนั่นทำวัดแล่งแล้วสามทุ่มครึ่งกับกุฏิใต้เทียน ก็นั่งเบิ่งเทียน เบิ่งไปเบิ่งมาข้างกุฏิกอกกอกกอกพุ่งเฮ้อเป็นอีหยังนอบัดนี่ เอาไฟสายไปออกไปซองเบิ่งคือบ่มีหยังนะก็เข้ามานั่งใหม่นั่งได้คราวเดียวกอกกอกกอกพุ่งอีกห้วย แม่นหยังล่ะว่าซั่นเอาไฟสายไปซองเบิ่งอีกก็บ่มีความคิดมันบอกเลยผี คือสิหลอกไว้แท้ ตอนนั้นยังบ่พอได้นกเข้าแมวมาจับงาไม้ก็มาทวงเฮาอีก โอ้ยผีเด็กหน่อยโอ้ย นอนบ่หลับสองคืนใหญ่ นอนบ่หลับสองคืนมันว่าจังไดความคืนบ่บวชดอก เมื่อบ้าน ขึ้นหอดผู้สาวถูกพะโลห่อนก็ห่อน เอ้ยเมื่อ เมื่อเอิ้นเศร้ามาสันเข่าแล้วกำลังสิเมื่อเน้นหน่อยพันยางมาตัวหน่อยๆหนึ่งจ่อยๆเน้นขับอยู่วัดใดครับ ผมอยู่วัดนี้แหละครับ ผมมาสองมือคือบ่เห็น ผมพยายามไม่ใหญ่ครับ ไม่ใหญ่ผมป่วยครับ ไม่ใหญ่ไข้แน่ผมก็เลยมาครับ เน้นนอนกุฏิหลังใดครับ สุดผุนครับอุ้ยเห็นไก่กูกู เน้นบ่ย่านบ่ครับ ไม่ไม่ก็ย่านอยู่ครับ อยู่ไปอยู่มากก็เห็นเขาจับผีเอางานปีใหม่จะเถื่อได้หรอครับ โอ้ยกูก็โง่กว่าเน้น ใหญ่ เลยใจสู่บาดดิอ่านประวัติหลวงปู่ซ่าหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นมีแต่เอาผีเป็นอาจารย์เอาเสือเป็นอาจารย์ หลวงปู่มั่นนั่นสู่กับ เศร้าย่านผีเขาวิญญาณจนเขาประสาทจนเศร้าย่านแล้วเป็นหยังเพิ่นจึงเดินธุดงค์สมัยตะกี้ ย่างเขาหาถูกตัวใหญ่ มันตัวว่าย่านผีมันตัวให้มักผู้สาวมันตัวให้สร้างคนมาจีบสาว เราทุกข์ซ้ำใดนะเอาบาดนี้ย่างเข้าป่าบาดนี้ให้เสือกิน เอาเฮาต้องเอาชนะความย่านให้มันได้ บูเลย ย่านผีก็พอแห้งแล้วย่านเสือก็ยังสิย่านอีกอยู่บ่ว่าท่านเฮาบ่ตัดสลูเด้อบ่เอาชนะเจ้าของได้หลวงปู่มั่นบูเข้าป่าเลยใหญ่ สมัยตะกี้ป่าเพิ่นแห้งทึบเลยเดี๋ยวเห็นตะเว้นก็บ่เห็นย่างไปเลยบ่องขี้ดินทรายเห็นห้อยเสือทอฝ่ามือนี่บุ้ยมันคือห้อยใหญ่แท้ ห้อยใหญ่ซำนี่ยืนขึ้นก็ซ้ำเอิกเฮาพุ่นเด้อ เมื่อเถาะเฮามีพ่อมีแม่เด้อ ความคิดมันก็ว่าที่ล่ะ หลวงปู่มั่นบอกกูบ่เมื่อ มึงมาตัวกูหลายเถื่อแล้วตัวตั้งแต่อยู่ปราสาทพุ่นกูบ่เชื่อมึงดอกกรรมเคยตายย้อนเสือตายโลดหลวงปู่มั่นเถียงเจ้าของน่ะเทพพบุตรได้ยินแปลงเป็นเสือ อ้วยมันคือมาไวแท้ หลวงปู่มั่นก็เฝ้าย่างกึบกึบคือต้องพูดหน่อยๆไงเป็นธรรมหน่อยๆกลางกดทันทีเลยนั่งกลางกดเลยบัดนี้มุงเขาในกดในมุงอ่ะล่ะพุทโธพุทโธได้บ่พอสิบนาทีเสือย่างอ้อมกด มื่นตาขึ้นบัวย ย่านสุดขีดจะว่าสิเฮ็ดจังไดเอา คิดเบิ่งว่าย่านสุดขีดน่ะว่าเสือสิ กัดข้อเอานั่นเจ้าสิคิดจังไดใหญ่ตายตายกักกักตาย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 หลวงปู่มั่นเฮ็ดจังไดบ่มีหม่องยึดละเอากำเคยตายย้อนเสือตายโลดพุทโธ พุทโธ พุทโธพุทโธพุทโธ พุทโธ ยึดพุทโธเป็นที่ตั้งยึดไปยึดมา จิตมันร่วมที่ละบาดวืบชึบเข้าในโลดไอ้โตย่านอยู่ข้างนอกพี่บาดเห็นได้ชัดเลยบาดโอ้ยจะเป็นมึงตัวกูคักนี่เราเพิ่นเข้าสมาธิได้บักอันโตย่านมันเสียเลยเดี๋ยวไงมันอัศจรรย์ตรงนี้นะสำหรับผู้ติดตามปฏิบัติธรรม เว้าที่ล่ะโอ้ยจะแม่นมึงตัวกูคัก บวชใหม่ๆก็ให้ขึ้นฮอดผู้สาว เข้าภาษาก็สิตายเข้าย่านผี บูเข้าป่าก็ย่านเสือ โอ้ยจะแม่นมึงตัวกูนั่งที่ละบาดบ่ย่านเลยบาด ย่ามมือแรงมาซ้ำนี่ย่างจงกรมบาดย่างพุทโธลบไปลบมาย่างลบไปอีกเสือนั่งอยู่กลางคืบใจมันบอกแลน บ่ เบิ่งที่น่ะเพิ่นตั้งสติท่านบอกขนาดความคืดบอกว่าแลน บ่ กูบ่เสือมึง ย่างเว้ากับเสือเลย เสือ มองนี่มองอาตมาย่างจงกรมตัว บ่แม่นมองหากินเส้นเสือเข้าป่าไปทั้งผุนเด้อไปหากินทั้งผุนเด้อไปเสือเฝ้าหูเรื่องหมอบโตนไปผุด ตั้งแต่นั้นมาเทิงสร้างเทิงเสือหลวงปู่มั่นพระอรหันต์เจ้าทุกพระองค์เพิ่นจังสนะใจเจ้าของ นั่นพอสนะใจเจ้าของเพิ่นก็ตรัสรู้ต้นตัวใหญ่บาด พวกหมู่เฮาบ่สนะใจเจ้าของที่ละมันบาปบาปจังไดเครียดให้ผัวจังสิ เครียดให้ลูกจังสิ แม้นแท้ทุกข์กับลูกแห่งนอนบ่หลับ